ทีมก้าวใหม่
เสียงของพ่อแม่พี่น้องทุกเสียง
จะทำให้คนหลังสวน
มีความหมาย
มีรายได้สูงกว่านี้
เราพร้อมที่จะรับฟัง
ทีมก้าวใหม่
เสียงของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
จะทำให้คนหลังสวน
ผมและสมาชิกทีมก้าว
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
หลังสวนของเรายังขาดคนรุ่นใหม่ ที่กล้านำทำจริง เพื่อที่จะมาพัฒนาบ้านเมืองของเรา ภาพรวมของเมืองหลังสวนเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่หลากหลาย ซึ่งเดิมอาชีพของคนหลังสวนคือการทำสวนผลไม้ และในปัจจุบัน ชาวหลังสวนเรามีรายได้สำคัญ มาจากการทำการค้าขาย เราจึงจำเป็นต้องดึงจุดเด่นเหล่านี้เข้ามาเป็นรายได้ของคนหลังสวน จะทำยังไงให้คนนอกพื้นที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในบ้านเรา ให้คนบ้านเรามีสินค้าและพื้นที่ดีๆในการค้าขายที่ง่ายขึ้น เราต้องพัฒนาเมืองหลังสวนโดยใช้พื้นที่ที่มีอยู่ของเรา ให้เป็นจุดดึงดูดคนภายนอกเข้ามา ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ บนทรัพยากรที่เรามีอยู่ บนพื้นที่ที่เรามีอยู่ โดยใช้จุดเด่นที่มี เปลี่ยนแม่น้ำหลังสวนให้เป็นแม่น้ำสายวัฒนธรรม เปลี่ยนถนนที่มีให้เป็นถนนสายวัฒนธรรม เช่นเดียวกับตลาดใต้เคี่ยม เช่นเดียวกับตลาดน้ำอัมพวา เราแก้ปัญหาที่มาของรายได้น้อย โดยลดการค้าที่ต้องจ่ายค่าเช่าราคาแพง ลดต้นทุนของทุกอาชีพ เพื่อให้เกิดกำไรเข้ากระเป๋าของพ่อแม่พี่น้องได้สูงสุด เพื่อแก้ไขปัญหาปากท้อง เราจะยกระดับพื้นที่ตลาดสดที่มีปัญหาน้ำท่วมขัง กลิ่นเหม็น การจราจรติดขัด ให้อยู่ในสภาพที่ถูกสุขลักษณะและที่ควรจะเป็น การศึกษา เราจะยกระดับคุณภาพโรงเรียนในสังกัดเทศบาลให้สูงขึ้น ด้านสาธารณสุข เราจะจัดให้มีรถรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง และส่งเสริมลานกิจกรรมสำหรับชุมชนให้เพิ่มขึ้น และส่งเสริมการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อเพิ่มระดับคุณภาพชีวิตให้กับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาล
ก็มีปัญหาเนี่ยครับคูระบายน้ำไม่มี เวลาฝนตกน้ำขัง
ครับ
อยากให้มีท่อระบายน้ำอ่ะหรือว่า
ปัญหานี้คือปัญหาหลักเลยที่เจอบ่อย
ใช่ คือเวลาฝนตกตกสักนิดก็คือน้ำขังแล้ว
ๆบางครั้งเลย
ไม่แน่ใจว่ามัน น่าจะไม่มีท่อระบายน้ำมากกว่า คือย้ายแก้ปัญหาตรงส่วนนี้มากกว่าตรงอื่น
ตรงนี้ให้เทศบาล
ไม่คงจะมีปัญหาได้
ถ้าเธอเข้าไปทำป้าก็ย้ายแก้ไขเรื่องความสะอาด แม่ค้าก็ต้องจัดให้คือเขาให้ค่ายเพราะว่า คือต้องให้เขาค่ายแต่ว่า ไม่ได้แต่ต้องให้เธอค่ายแต่เธอต้องรับผิดชอบนะเธอต้องไม่หลำถนนนะ
แต่ถ้าพูดตามจริงแล้วพูดถึงว่าเนี่ยเราปรับปรุงก็ได้นะไอ้นี่มันก็ยังดีอยู่นะไอ้เนี่ย เศร้าเซ่อมันก็ยังดีเราทาสีไม่แล้วถึงก็ทำคูทำอะไรให้ดีแบบนี้มันก็ยังได้นะซึ่งพอที่โกดังเราก็ให้คนเข้ามาค่ายกัน ก็โอเคอ่ะ ใช้แม่ค้าไม่ได้ไม่ต้องไป เดือดร้อนนะ แบบนั้นก็ดีแม่ค้าก็ฉอไปแบบนั้นนะ
ถ้าพูดถึงพ่อก็ไม่พ่อแต่บางที่นะ รถนี้เป็นรถของแม่ค้าจอดต่างวันเลย คือมีนี่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวแม่ค้าก็จะไม่พอใจนะเราพูดนะแต่ว่าคือมีคนก็จะมาพูดด้วยหลายคนแล้วว่าทุกวันนี้ก็เก็บตังค์ไปเลยก็ได้นะแต่ว่าคนไหนเก็บจอดต่างวันเลยไง ใช่แค่เป็นเวลาจอดคือเขาจะได้ไม่จอดต่างวันนี่คือคนเด็กคนนอกก็มาจอดไม่ได้เลยพอมาอเมริกาจอดตึงกับคนอื่นก็จอดไม่ได้จะไม่ลูกค้าจะมาตลาดได้ปะเนี่ย
เอายึดเรื่องความสะอาดของ เป็นหลักซึ่งแม่ค้าเราก็ไม่พยายามอำนวยความสะดวกให้เขา แต่ว่าต้องอยู่ในระเบียบ
ที่จอดรถสำคัญมากสำหรับคนที่ผู้ที่จะมาใช้ ในตลาด
ที่ให้แก้ไขตรงนี้นะครับ
ถ้าเป็นไปได้นะคะ คือทางขึ้นนะคะทางขึ้นลานจอดรถเนี่ยใครก็สามารถขึ้นได้ถ้าทางขึ้นคล่องสะดวก
มันจอดแบบเจ้าเป็นเจ้าของถนนน่ะ
ครับ
จอดแบบเจ้าของถนนจอดแล้วก็ลงไป ซื้อของซื้ออะไร
ขอให้จัดสถานที่เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยว เป็น สิ่งที่จะสร้างทำให้ เรา รู้สึกว่า มันจะเกิดความภาคภูมิใจสำหรับคนรุ่นใหม่ ป้าเป็นคนรุ่นเก่าที่ว่าเรา จะมีแต่ที่จะได้ก็ให้กำลังใจขอให้กำลังใจคนรุ่นใหม่สร้างเมืองหลังสวนนะคะ
ถ้าว่าถ้าผู้บริหารไม่มาก็ขาเช้าวันนี้ก็มันไม่ใช้แล้ว ก็ไม่มันโรคไม่ใช้นะ
พอถึงเวลานั้นจริงๆเราก็คงต้องคุยกันไม่
แต่ถ้าว่า1,200ก็ได้แต่เขาต้องให้เขาค่ายได้
ใช่
นั่นแหละมันแต่ได้อยู่วันนี้ด้วย ต้องนั่นต้องปรับเปลี่ยนไล่เหลืองนั่นต้องไล่เหลืองเลยน้องเก่งเนี่ย
เยอะ
เยอะมากเลยเนี่ยร้านเนี่ยซึ่งตามที่คุณทำทำไมนี่หกประมาณคุณดึงมาเท่าไรลากเราลงไปลงเอวกัน
จำนวนครัวเรือนที่เดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมนี้นวดซอยวัดโพ มาฟังนี้
ครับ
ฝนตก ถ้าหน่อยๆมันยังไม่อิ่มมันไม่คั่ง แต่พอตกคั่งมันขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ซึ่งปัญหาที่ว่าจะขุดทางไหนได้ ขุดออกทางนี้ได้เพราะมันมีทางท่าหนาอยู่ ขุดแล้วท่านก็ทำให้เขาโอเคได้อย่างกัน
ก็ที่บ้านอ๋อก็บ้านป้าแดงแล้วก็นั่นแหละห้องแถวคอยของคอยปอย ก็ตกตักชายตรงนั้นแหละท่วมไปตกตัก3 วันติดติดก็ท่วมแล้ว
น้ำท่วม
น้ำท่วม
ครับถึงซ่องคือน้ำประปาคือย้ายมันท่วมข้างมาที่พอท่วมข้างในพื้นที่ตรงนี้คือจะรถจะออกไม่ได้เลยจากบ้านข้างในนี่คือมันไม่มีทางไปเลยมันต้อง นุ่งว่าต้องคอยน้ำแห้งแต่รถออกได้
มีย่างก็เรื่อง น้ำที่ว่าชาย
ครับ
ประปา
น้ำประปา
ง่ายๆประปาตอนนี้เรา ปล่อยชายก็ทาปลาก็
ก็พอเดือนมีนาเมษานี้มันก็ไม่มีน้ำเลย
ก็คือในชุมชนนี้ต้องการน้ำประปามาอย่างให้ครบบ้านทุกบ้านเลยนะ
เสียงของพ่อแม่พี่น้องทุกเสียงมีความหมาย เราพร้อมที่จะรับฟังเสียงของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ผมและสมาชิกทีมก้าวใหม่ พร้อมที่จะรับฟังและก้าวไปกับพ่อแม่พี่น้องชาวหลังสวน วีรยุทธ วิริยวัฒน์
วัจนี สุทธานี
สมยศ ปาน รัชเวศ
สุทธิพันธ์ คุลหงษา
พันตำรวจเอก กิติศักดิ์ ประเสริฐผล
วีรวัฒน์ อรุณโชติ ภูลศักดิ์ สืบศักดิ์
เกียรติ วงศ์ประสิทธิ์
ธนายุทธวรกิจ
มงคลเกิดโกสุม
จริยาศรีโสมาศ
สุนทร คงวารี
สมโพ อ่อนจร
สราวุธ บุญปลื้ม
สิริมาการสุรสิทธิ์
เพ็ญแขเดชเรือง
ธนวรรณสวคน
เอาแหวนโอโอ
ชนาภาชุมวิสูตร
ปิยวดีทองเสมียน
รัชชาอาชัยพร
ดนัยนิติสม
จิตติเสรีไทย
คนรุ่นใหม่กล้านำทำจริง